สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะเจ้า ตะวันนี้ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ ห้าสิบจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
จากผลการตรวจอากาศเมื่อวานนี้ครับฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับจะเห็นว่าได้ว่าฝนเนี่ยมีทางตอนบนและก็ทางซีกตะวันตกของภาคนะครับแล้วก็ฝนสูงสุดเนี่ยวัดได้ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ห้าสิบจุดห้า มิลลิเมตรครับ สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ครับเป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอยู่นะครับผมประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยอยู่บริเวณเวียดนามตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ภาคเหนือของเรายังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับผม แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้ทางซีกตะวันออกของภาคนะครับ ช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ทางภาคเหนือของเราท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับแล้วก็มีเมฆเป็นบางส่วนอยู่ทางซีกตะวันตกของภาคครับ สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับฝนนี้ไม่ค่อยเยอะครับผมแต่ว่าก็ยังมีโอกาสตกได้อยู่ในช่วงบ่ายค่ำครับโดยเฉพาะทางซีกตะวันออกของภาคครับผม ในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝนส่วนใหญ่นี้ก็จะเน้นทางซีกตะวันออกของภาคนะครับผมสำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา
สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้โตย และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกันได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน